ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำงานหนัก แต่มาจากการวางแผนที่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นวัน และนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ หนึ่ง. คนรวยไม่ได้ตื่นมาเพื่อตอบกลับสิ่งต่างๆ แต่ตื่นมาเพื่อวางเกม พวกเขาจะวางแผนกลยุทธ์ ไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพราะช่วงเช้าคือช่วงเวลาที่โฟกัสได้ดีที่สุด สอง. แปดชั่วโมงทำงานคือภาพลวงตาของความขยัน เพราะคนที่รวยจริง ๆ รู้ว่า สาม ชั่วโมงที่โฟกัสจริง ๆ ดีกว่า สิบ ชั่วโมงที่ทำแบบฟุ้งซ่าน พวกเขาใช้เทคนิค Burst Focus คือเลือกงานใหญ่หนึ่งงาน ตั้งเวลา สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ นาที ปิดทุกอย่างแล้วโฟกัสให้เต็มที่ สาม. เว้นพื้นที่ว่างให้สมองคิดการใหญ่ คนมั่งคั่งที่สุดในโลก ล้วนมีเวลาว่างแบบตั้งใจในแต่ละวัน พวกเขาตั้งใจจ้องเพดาน เดินเล่นโดยไม่พกโทรศัพท์ หรือนั่งเขียนทุกอย่างที่ผุดขึ้นมา เพราะพวกเขารู้ว่าไอเดียพันล้านไม่เคยเกิดจากการเร่งงาน สี่. ใช้เวลาให้ลึกไม่ใช่ใช้เวลามาก ความมั่งคั่งไม่ใช่ผลจากการทำงานเยอะขึ้น แต่มาจากการใช้เวลาน้อยลง แต่หนักแน่นขึ้น พวกเขารู้ว่าเวลาไหนทำงาน เวลาไหนคิด เวลาไหนพัก ไม่มีการทำงานยาวไปจนถึงตีสอง ดังนั้น คนรวยไม่ใช่คนที่ทำมากกว่า แต่คือคนที่คิดก่อนทำเสมอ